สบายดีพี่น้องสุขุสุขคนพี่น้องเด้อมากินข้าวเช้านำกันพี่น้อง ตำหมักถั่ว อันนี้ป่นเขียดเมื่อคืนนี้ยังแซ่บอยู่มาแก้มต่อพี่น้อง แล้วก็พากินกับป่น กับปิ้งปลาทูพี่น้อง มาแซ่บๆนำกันเด้อ
สบายดีพี่น้องยามมื้อเช้ากินข้าวเช้านำกันเด้อพี่น้องเด้อ เอฟ ซี ที่ฮักแพงทางลาวทางไทยทางต่างประเทศ มาเด้อมากินข้าวเช้านำกันเด้อตำหมักถั่วกำปิ้งปลาทู แล้วก็ป่นเขียด เสื้อมาขึ้นนี่แหละอุ่นกินอีก อ่ามากินนำกัน
สบายดีพี่น้อง กินข้าวเช้านำกันเด้อ
อ่าวางใส่ได้เลยบ่ลูกเดี๋ยวเอาใส่จาน
ยังเคยที่จานนะ ล้างนี่แหละกิน
ของแม่ว่าสิใส่ข้าวโตกตำ
กินเลย
นั่นเออใส่ในนั้นเลยติโกด คันเอาใส่ผ้าโตกก็เนี่ยก็ต้องใส่สวยจานตัวนั้นมา ตัวนั้นมันก็บ่คักเลยเนาะกินกินอยู่ป่าอยู่ดงไปเอามาลูกไปเอามาไปใส่มันบ่งาม จานสวยนั่นมาหุบนี่ใส่เฮ็ดแบบนี้ สิไปกินแบบ โอ้เจ้านี่ก็ มามาพี่น้องกินข้าวเช้านำกันเด้อลูกๆหลานๆเมื่อทุกคน เพื่อนทั้งเมืองนอกแล้วก็เพื่อนทางประเทศไทยมาเด้อข้าวนำกันเด้อเฮ้ย แล้วก็สาลี่แม็กกี้ เล็ก พิมพ์เขาเมื่อยด้วยล่ะเด้อ นุชเขาน้ำแม่เด้อ เอ้ยเป้าเอ้ยซ้อนมาเด้อเขาน้องเด้อเด้อ ตำถั่วกำแซ่บแซ่บ บ่ว่ากันพี่น้อง พระโตก็สะอาดอยู่ดอก บ่ได้เปื้อนเด้อ โอ้ยโอ้ยโอ้ย แม่มอนสิบ่ให้มีแนวเปื้อน กินแล้วก็คือล้างพระโตก็ได้สะอาดเรียบร้อยเสร็จแห้ง กินแบบสะอาดอยู่เด้อพี่น้องเด้อบ่ได้กินแบบสกปรกเด้อ ญาติพี่น้องเข้าใจนั่นนั่นนี่โอ้ใส่พระโตก็บ่ พระโตก็สะอาดอยู่เด้อพี่น้องเด้อ มามามากินข้าวเช้านำกันกินข้าวนำกันพี่น้อง ขอบมกขอบใจทุกคำคอมเมนต์ สิ่งดีๆให้แม่มอนเนาะ ขอบใจหลายๆเด้อทุกสิ่งทุกอย่าง ที่ให้กำลังใจ แม่คนนี้ แม่มอนก็ปลื้มใจเนาะ เถื่อ เอฟ ซี ลูกหลานๆแท็กมาบอกฮักแม่ แม่ก็ปลื้มใจดีใจ ตอบคอมเมนต์นำน้ำตาไหลนำพี่น้อง ความดีใจนะ คนที่บ่แม่นญาติคนที่บ่แม่นลูก บ่แม่นลูกบ่แม่นหลาน บอกฮัก ดีใจพี่น้อง แต่คนที่อยู่ใกล้โต คนที่เบ่งออกเจ็บ มาด่า ตัวเองด่าบ่พอ ให้คนอื่นมาด่าอีกเนาะพี่น้องมันความเจ็บแสบของแม่นี่จักสิส่ำใดล่ะ แต่มันก็บ่อยากเว้าดอกแต่ว่ามันมันอึ้ง อยากระบายอย่าว่าซั่นว่าซี้พี่น้อง ความกดดันเนาะ อยากระบายถ้าระบายแล้วก็สบายก็ระบายแนวนี้แหละบ่ได้เว้าแนวอื่นดอก มันปลื้มใจคนที่มาบอกฮักเฮา คนที่มาบอกสงสารเฮา มันปลื้มใจตรงนั้นแหละ วันวันเกิดแม่มอนก็ แล้วก็ส่งเค้กมาให้ ส่งมาลัยมาให้ คนอื่นนะ ส่งยิ่งลูกผู้ให้โอ้ยแม่มอนน่ะปลื้มใจดีใจ กดเบิ่งเห็นแล้วก็ น้ำตามันไหลเลยพี่น้องเอ้ย
ข้าวที่ดอกไปขายข้าวต้มกำพร ข้าวข้าวต้มกำพร เฮ็ดหยัง ไปก่อนเด้อคุณข้าวโต๊ะน้ำแม่อยู่
แม่มอนนี่บ่ว่ายามใดดอก กินข้าว กับน้ำตา กินข้าว ฮะ ไปไส
ไปไปดองไป
ไปดองไผ
ดองสวรรค์ผู้ดองอ่ะน้องอีฮิป น้องบัว
อืม
อีฮิปปี้
สิไปโบสถ์ วันอาทิตย์ กินข้าวแล้วแล้วก็ไปพุ่นแหละพี่น้องเอ้ยไปโบสถ์พุ่นแหละเวียกของแม่หมอนวันอาทิตย์ เก้าโมงครึ่งเข้าโบสถ์ เขาซื้อเครื่อง
วัวหลายๆเนาะบ้านเฮาเนาะ
ฮะ
วัวหลายๆเนาะบ้าน
หลาย ลดกันบ่ได้พี่น้องเอ้ยมันไหลออกมาเอง แม่หมอนไม่อยากให้มันออกหรอกมันอยากออกมาเอง ลดกันบ่ได้ สิดีใจก็ให้ สิเสียใจก็ให้ มันล้น มันล้นแล้ว ออกมาเว้าให้แม่หัวคันดอกจอกจอกจอก ทั้งผัวทั้งเมีย เว้าใส่แม่หัวเยาะเย้ย งามแท้แกงโต กระแพง มีลูกก็ย่างลูก คือกันเถอะเนาะลูกกับแม่สีเดียวกันเถอะเนาะ งามแท้ งามแท้ลูกกับแม่นะ
งามมาขอบใจเด้อค่ะย่องคนให้
งามงามทั้งแม่ทั้งลูก
โดยลูกมาลูกมา ไปหาใหม่
เอาเฮิงเด้อ เฮิงไรเด้อ เปลืองเน็ต
กูจะไปดองไงหิวเข่าแล้วไปกินเข่าก่อน <laughs> เอาเอาอดไปกินจะบัวว่ะ
รัก
เอาคลิปนี้ก็แม่หมอนลาไปก่อนเด้อพี่น้องเด้ออย่าลืมติดตามคลิปหน้าเด้ออย่าลืมกดแชร์กดไลค์ ซับสไครบ์ให้ช่องน้องน้ำเคียงยายหมอนเด้อพี่น้องเด้อ อย่าลืมฝากช่องสาวเหนือกินแซ่บเด้อเด้อพี่น้องเด้อ บาย